เครื่องลอกลายมันใช้งานง่ายแบบง่ายมากอะ่ะ คนทักมาถามมิมว่าเครื่องตัวนี้เครื่องลอกลายใช้งานง่ายไหม คือมิมจะบอกว่าถ้าใช้เครื่องลอกลายตัวนี้ไม่ได้อะเออ มันก็ไม่สามารถใช้อะไรได้แล้วนะ เพราะว่าเครื่องลอกลายอ่ะใช้งานแบบโคตรง่ายอ่ะ คือเข้าไปในแอปใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มเดียวอ่ะ กดปุ่มปริ้นออกมา มันก็ออกมาเลยอ่ะ ในแอปก็ใช้ได้ทั้งมือถือ iPad แล้วก็ในคอมนะ สามารถใช้ได้กับ Android แล้วก็ iOS ใช้ได้นะ มิมก็ใช้มือถือ Android นะ มีคนถามว่า เอ่อใช้กับ vivo ได้ไหม ใช้กับ Apple ได้ไหม ใช้กับ Samsung ได้ไหมอะไรเงี้ย มันใช้ได้หมดนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามือถือเรายี่ห้ออะไรนะ แต่ว่ามันใช้ผ่านแอปพลิเคชันอะเออ พอเข้าไปติดตั้งแอปใช่ไหม ก็สามารถปริ้นได้เลย อันนี้มันเป็นเครื่องลอกลายนะ เดี๋ยวจะทิ้งวิดีโอเอาไว้ให้ว่าวิธีการใช้มันใช้ยังไง เครื่องละ ห้าพันห้าร้อย นะ มีสีขาวแล้วก็สีดำกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือว่าแอดมาที่ Line at I A M M I M แล้วก็แจ้งแอดมินว่าสนใจเครื่องลอกลายนะคะ ใครแคปโพสต์นี้มานะ แคปวิดีโอนี้มาด้วยก็จะได้ส่งฟรีไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าไม่แคปมาก็จะเป็นเสียค่าส่งนะ มีค่าส่งทุกอย่างไม่ได้ส่งฟรีนะคะ เครื่องแบบโคตรเล็กอะ่ะ แล้วก็มินิมอลมาก น่ารัก เดี๋ยวให้ดูด้านในนะ พอเปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องใส่หมึกนะ